สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Roblox Demonology กันอีกครั้งนะผมเย้ วู้ฮู้ ว้าวโอเคครับผมทุกคนก็วันนี้กลับมาอีกครั้งครับผมจริงๆพี่ต้องบอกว่าพี่ชอบเล่นเกมนี้อยู่นะคือเล่นแล้วมันก็แบบติดอะเอาจริงๆคือบางทีไม่ได้ลงคลิปครับผมเพราะว่าพี่มาเล่นเก็บเลเวลเนาะถ้าเกิดว่ามีอัปเดตใหม่อะไรเนี่ยพี่จะได้ใช้ของได้ครับผมเมื่อแบบของมาเลเวลมันสูงเกินไปอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้เพราะพี่มาเล่นทีหลังเนาะพี่เพิ่งมาเล่นได้ไม่นานนะผมเอาจริงๆเกมนี้ก็ทำมาดีนะเวลาเรามาฝึกเล่นเนี่ยเราจะได้คุ้นเคยกับผีแต่ละตัวเพราะว่าผีเนี่ยมันมีเยอะด้วยนะผมแล้วก็แต่ละโหมดเนี่ยความยากความง่ายเนี่ยมันมีแตกต่างนะอย่างเช่นโหมดความยากกับฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็อุณหภูมิแทบไม่ลดครับผมหรือถามผีผีก็ไม่อยากจะตอบดิ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้ครับผมถ้าโหมดยากโหมดฝันร้ายขึ้นไปนะคือมันเช็คยากมากครับผมทุกคนโอเคเดี๋ยววันนี้พี่จะมาเล่นเก็บให้ครบก่อนตอนนี้เราจบไปแล้วครับผมถนนจูปิเตอร์ครับผม Lincoln Street จบไปแล้วครับผมนี่เหลือ Fenway Drive อันนี้ริมเลนนะครับผมริมเลนเนี่ยพี่เล่นไปตอนอัปเดตมาเนาะก็ซึ่งมันข้ามไปก่อนนั่นเองครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเก็บ Fenway Drive ครับผมแล้วค่อยไปคุกแล้วค่อยไปโรงเรียนอันสุดท้ายครับผมมางั้นเราเอา Fenway Drive ก่อนละกันไปครับผม let's go ช่วงนี้ขอคุ้นเคยกับสถานที่ก่อน <laughs> ขอเน้นคุ้นเคยก่อนทุกคนโอเค Fenway Drive อันนี้พี่ใหม่อย่างวะ เอ๊เดี๋ยวนะ พี่มาผิดบ้านหรือเปล่าเนี่ย ไม่ผิดใช่ไหม ไม่น่าจะผิดมั้ง เอาชิปละ คัทเอาท์มันอยู่ไหนวะอันเนี้ย อันนี้โรงรถไม่มีครับผม ก่อนอื่นมาเนี่ยพี่จะเน้นเช็คลูกแก้ววิญญาณก่อนเลยนะเน้นไปเลยครับผม ตรงนี้จุกผีได้ไหมเนี่ย มันจะติดดิเดี๋ยวนี้ผีมันวิ่งเร็วด้วยนะตั้งแต่เขาอัปเดตมา ฟึบฟึบเราพยายามดูลูกแก้ววิญญาณอ้าวลูกแก้ววิญญาณอยู่ห้องนี้ฮะชัวร์ไม่ชัวร์เดี๋ยวก็รู้ชัวร์ไม่ชัวร์เดี๋ยวก็รู้โอเค ปาดไปละแวบเขาให้ <laughs> อยู่ห้องนี้ก็ต้องได้รับกลิ่นรอยเท้าของผีแต่จะมีผีตัวหนึ่งนะที่มันแบบว่าไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านครับผม คือพี่ซกในนี้เลย มันไม่เหมือนชาวบ้านตรงที่ว่ามันเนี่ยสามารถปลอมแปลงใช่ไหม skinwalker อะปลอมแปลงไอ้ลูกแก้ววิญญาณได้ครับผม เพราะฉะนั้นต้องเช็คอย่างถี่ถ้วนเวลาพี่เล่นพี่ก็เช็คถี่ถ้วนนะโอ้ยออกไปเอาของก่อนว่ามืดว่ะมืดว่ะ เอาละครับผม ฟึบเอานี่ไปโปรเจคเตอร์เอาไปทีละอย่าง หนังสือผี มา ชาแวม ถ้าเกิดจะเอาชัวร์จริงๆนะเล่นโหมดง่ายกับโหมด normal เนี่ยมันไม่เท่าไหร่โอ้โห เข้ามาปุ๊บอุณหภูมิเหลือ14 13อันนี้ของจริง มันอยู่ห้องนี้แหละชัวร์ป้าบ เอาวะ นี่เราตั้งตรงนี้แล้วกันฮะนี่พี่ต้องยืนจ่อแบบนี้เหรอเนี่ย เอาวางไว้ก่อนแล้วกันเอางั้นเอาวางไว้ก่อนแล้วกัน ไปเอาของเพิ่ม จริงๆถ้ายืนแบบว่าเราเอาจ่อไว้แล้วก็เอากล้องฉายอะเราจะดูจากข้างนอกได้เลยฮะโดยไม่ต้องแบบว่าเข้าไป รอผีมาอะไรอย่างเงี้ย ไฟแช็กโอเค ระหว่างรอ พร้อมฮาน่า เฮ้ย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 โปรเจคเตอร์ว่ะดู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 มันยืนเป็นตัวอะไรมันยืนเป็นตัวอะไรหวัดดีครับ โอเคเรียบร้อยเราก็เช็คเลยโปรเจคเตอร์มีลูกแก้ววิญญาณหรืออัมบากับเวนดิโก้ หรืออัมบากับเวนดิโก้ เราจะจับผีสองรอบนะผมทุกคนโอเคไหม บางทีพี่มาเล่นใหม่แล้วพี่ก็ไม่รู้ทางอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็จะงงๆนิดนึงฮะแต่รับรองว่าตูเล่นผ่านแน่นอน <laughs> ต่อให้ตูจะเล่นงงยังไงตูก็เล่นผ่านแน่นอน
A few moments later.
โอ้โหเบเกอร์มาซุกอยู่ในนี้ ตูจะไปรู้ได้ไงเอ้ยเสียงผีวะ ผีมัน อุ้ยหูมาเป็นตัวเลยเดินแบบนี้เลยเหรอ นี่พี่เดินอย่างนี้เลยเหรออุณหภูมิไม่ติดลบครับผม ก็ยังไม่ชัวร์ ผีมันเดินเล่นเลยอะ ผีแบบเดินไม่เกรงใจตูเลยอะโอเคทุกคนเรามาดูก่อนครับผมอัมบากับเวนดิโก้ฮะอัมบาเนี่ยจะต้องเช็คเพิ่มเติมก็คือรอยนิ้วมือแล้วก็เวนดิโก้ครับผมจะต้องเช็คการเขียนผีเพิ่มเติมซึ่งมันยังไม่เขียนผีหรอกยังตอบไม่ได้ฮะ เอาเรียบร้อยครับผมมีรอยเท้าแบบนี้ตุไปแล้วดิ <laughs> มาเหยียบกันเล่นแบบนี้โอ้เรียบร้อยครับผมเป็นอัมบาครับผมชัวร์ป้าบตูชัวร์จัดตูชัวร์จัดแล้วรอบนี้ไปแล้วนะ bye bye ผียังไม่เจอตัวเลย ไปแล้ว เรียบร้อยครับผมเป็นอัมบาจริงด้วยครับผมเย้ <laughs> โอ้ยอันนี้เจอง่ายฮะถ้าเจอลูกแก้ววิญญาณอะไรแบบนี้มันจะง่ายหน่อยครับผมทุกคนโอเคมาอีกรอบหนึ่งครับผมอีกรอบหนึ่ง เอาเฟนเวย์เหมือนเดิมนะทุกคนเราต้องจับผีสองรอบครับผมเพื่อความชัวร์ผีอยากไปจับมันรอบเดียวโอ้โหแต่ถ้าไปคุกอะโรงเรียนนี้พี่ไม่รู้จะทำยังไงมันกว้างจริงๆคือต้องใจเพื่อนนะมันกว้างจัดครับผมไปถ้าพร้อมแล้ว let's go รอบที่สองจานมาไม่ต้องวิเคราะห์เอ้า รอบนี้ตูไม่ได้เอาเกลือมาด้วยที่ว่างานหยาบละคงไม่ง่ายแบบรอบเมื่อกี้สินะ เพราะเราไม่ได้เอาเกลือมาด้วยนะเราต้องหาแบบว่าจริงๆนะพี่ไม่ชอบหาลายนิ้วมือของไอ้นี่เลยว่ะผีอะ ถ้าไม่ใช้เกลือนี่มันยุ่งยากมากครับผม ไม่รู้ผีมันไปทำลายนิ้วมืออยู่ตรงไหนกันดิ <laughs> ฟึบๆเราดูให้ทั่วฮะ ไม่มีทางนี้ไม่มีโอเค ห้องจานน่าจะไม่ง่ายเหมือนรอบเมื่อกี้ถ้าไม่เจอลูกแก้ววิญญาณพี่บอกเลย มันจะยุ่งยากยุ่งยากจริงๆครับผม ตอนนี้พี่ขอยังไม่เปิดไฟฮะ เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันเนาะ โอเคพี่จะเข้ามาแอบในนี้ฮะถ้าเจอผี เอาละครับผมทุกคนเรียบร้อยครับผม ผีไม่อยู่ฮะ ตั้งไว้เลยตูตั้งไว้กลางบ้านก่อนแล้วกันถ้าไม่รู้ว่าผีอยู่ตรงไหน <laughs> แต่ละอย่าง ตั้งไว้กลางบ้านก่อนแล้วกันครับผมถ้าเราไม่รู้ผีอยู่ตรงไหนอะผมไม่มีลูกแก้ววิญญาณแน่นอน สิ่งที่เราควรจะทำต่อก็คือเช็คครับผมอุณหภูมิ เช็คอุณหภูมิถ้าอุณหภูมิจุดไหนมันลดเป็นพิเศษเลยนะ พี่บอกเลยวิธีเนี้ยใช้ได้ครับผมใช้ได้กับโหมดพวกเนี้ย easy normal medium เนี่ยมันใช้ได้แต่ถ้าก็ไปโหมด hard กับโหมดฝันร้ายอ่ะใช้วิธีนี้ไม่ได้นะอุณหภูมิมันไม่ค่อยอยากจะลดครับผมอะไรอย่างเงี้ยพี่เช็คไป18ใช่ไหม18ครับผม ตรงอื่นมัน20แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะเพราะบางที่อย่างไอ้ map แรกห้องน้ำมันก็จะเย็นกว่าเพื่อน เห็นไหมห้องซักผ้าก็จะเย็นครับผมแต่ถ้าลดแบบพุ่มลงไปเลยอะ ใช้ได้อันนั้นแหละผีมันอยู่ห้องนั้นแหละ เนี่ยห้องน้ำมันจะเย็นเว้ยเฮ้ยห้องน้ำเย็นผิดปกติใช่ปะวะ มาแล้วผีมาแล้ว ห้องน้ำชัวร์พี่ว่า สวัสดีผี ผีบางตัวก็ยังไม่อยากให้เปิดไฟฮะเปิดไฟแล้วมันจะไม่ค่อยโผล่เปิดไฟแล้วมันจะไม่ค่อยโผล่เป็นร่างเงาแล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือ มันจะไม่ลดอุณหภูมิเฉพาะผีบางตัวนะมันมีอยู่นะผีบางตัวถ้าเราเปิดไฟอุณหภูมิมันจะไม่ค่อยลดครับผม แต่ตอนนี้พี่ว่าพี่เปิดได้ละ แม่ สว่างวาบ ผีร้าย ถ้านายอยู่นายต้องเจอโปรเจคเตอร์ฉันละแสดงว่านายไม่มีโปรเจคเตอร์คิดว่านะ อุณหภูมิเป็นไง6อยู่6อยู่ โอ้ยบีฮายูโอ้มาปุ๊บตอบตุ๊บปั๊บ ขอบคุณไม่มีลูกแก้ววิญญาณตูเช็คแล้ว มันร้องจังเลยตรงเนี้ย ร้องจังเลย โอเคเพื่อน อุ้ยโอ้โห นี่คือการจะเล่นตูเลยคือการจะเล่นตูเลยอยู่ข้างหลังตูลายนิ้วมือมาแล้วครับผมทุกคนโอเคเหลือ Entity กับ Spirit ครับผมซึ่ง Spirit เนี่ยต้องเช็คเพิ่มเติมคือหนังสือวิญญาณส่วน Entity ครับผมไอตัวนี้มันผีแวบได้เช็คโปรเจคเตอร์แต่เหมือนพี่จะไม่เห็นโปรเจคเตอร์เลยนะ งั้นอุณหภูมิปล่อยเลย อ่ะพี่ดูยังไงมันก็ไม่ติดลบ รอดูนะถ้าติดลบนี่แปลก เห็นไหมไม่ติดลบครับผมมันก็ลดแหละมันก็ลดแต่มันขึ้นขึ้นลงลงมันทำให้เรารู้ว่ามันอยู่ในนั้นแหละแต่ถ้าโหมดยากกับโหมดฝันร้ายเหมือนที่พี่เล่นให้ดูอะเห็นไหมมันก็ไม่ค่อย อยากจะลดครับผมกว่าจะลดได้แต่ละทีเอาไงดี โปรเจคเตอร์ต้องเห็นผ่านมืดๆไหม หนังสือผีก็อยู่เอาเพื่อน ยังไงก็ไม่ต้องเช็ดอยู่แล้วอีเมสอะมา ออกมาเลย โห มันแปะตูอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยเห็นมือมันไหม <laughs> เอาละผีร้ายโจออกมาสิ เจ้ายังไง เราต้องดูโปรเจคเตอร์ก่อนครับผมดูก่อน ว่ามันมีร่างเงาหรือเปล่าอุณหภูมิไม่ต้องไปมองมันเลยมันกำลังอยู่นี่แหละมาดิ ผีร้าย อุ้ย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 ตกใจหมดโอ้ยของรอย อุ้ยเราเป็นของรอยอุ้ยสี่ขึ้นสี่แล้วกรอดกรอด โกรธแล้วทำไมไม่บายเห็นเล่า เป็นเงาก็ได้เพื่อน นี่ต้องปิดไฟให้แล้วนะ ปิดไฟให้แล้วนะควรจะออกง่ายนะผีนะ ออกไปสิ หรือเอาหนังสือมาเกี่ยวไหมเอาหนังสือมาไว้ข้างใน เอามานี่เอามาให้หมดเขียนเลยเขียนเลยเพื่อนจังหวะนี้มันต้องเขียนแล้วถ้าไม่มีในโปรเจคเตอร์มันต้องเขียนแล้วเว้ย อย่านาน อย่านานเดี๋ยวออกมามันเวลามัน spawn ห้องเกิดนี่เลยนะ มันอยู่ห้องไหนมันเกิดห้องนั้นนะดูเข้าตู้ไม่ทันเลยนะ คือถ้าตู้รออยู่ในตู้ตู้จะดูเหมือนคนกลัวเกินไปฮ่าฮ่า โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว อุ้ยออกมาเป็นตัวเลยออกมาเป็นตัวเลยรอบนี้ มา งั้นอยู่ในนี้ไปเลย ตูจะได้เห็นตัวมา ไม่ต้องไปส่องแล้วนี่เอามาเลย <laughs> มา ออกไปตูเห็นซะ ผีร้าย จะทำอะไรก็ออกมาอ่ะตูทิ้งให้หมดเลยอ่ะ <laughs> เปิดประตูเข้ามาใส่ตู้อย่างนี้เลยล่ะ ว้าวออกมาแล้วทุกคนวู้ฮู้ปิดให้ก็ได้จ้า มันเกิดได้ดีปะ แน่ฉันเห็นลายนิ้วมือแกอยู่นะแปะหน้าประตูเลยเขียนหนังสือให้หน่อยดีเพื่อน ไม่เขียนหนังสือก็โปรเจคเตอร์ได้ดี มันวิ่งอยู่ไหนวะ ข้างๆเราหรือเปล่า ไปแล้วเหรอ มาแค่นี้ มาแค่นี้ทีหลังไม่ต้องมาก็ได้นะ ตัวโปรเจคเตอร์มาขนาดนี้แล้วยังไม่เห็นเลยเลยอะ ซะหน่อยเถอะว่าผีซะหน่อยเถอะว่าโปรเจคเตอร์เดี๋ยวเขียนมาเถอะโอ้โหหนังสือเขียนเถอะ ฮะ เผื่อมันจะเขียนหนังสือปิดไฟปิดไฟ เนี่ยขั้น3แล้วเขียนด้วยว่าเพื่อน มาอยู่ไหนวะ เห็นไหมอ้าวเรียบร้อย โอเค thank you นะเพื่อน thank you get out มันบอก get out ไปดิตูอยู่ทำไมล่ะ <laughs> รอตั้งนานกว่าจะเขียนให้ตูโอ้โหเป็นวันโอเคครับผมจับได้แล้วเป็นสปิริตครับผม ตูรอเลย แม่กว่าจะเขียนให้ตูได้รีลาอยู่นั่นแหละโปรเจคเตอร์มันไม่วิ่งผ่านแล้วดีเนาะไป let's go เรียบร้อยครับผมตอนนี้พี่จับผีสปิริตได้แล้วครับผมเย้ วู้ ห้องที่อยู่นะผมเป็นผู้ชายนะผมอายุ69ห้องที่อยู่ก็คือ bathroom ห้องอาบน้ำนั่นเองครับผมทุกคน <laughs> ตอนนี้พวกแกไม่ได้คณามือฉันเลยนะแหมมันห้ามแล้วเหลือเกินในปามี่เดี๋ยวรอบหน้าครับผมนี่ก็ริมเลนเนี่ยพี่ทำไปแล้วเนาะทุกคนก็ไปย้อนดูได้หรืออยากจะดูพี่แบบว่าตอนที่พี่แบบเริ่มแบบคล่องแล้วตอนแรกมันอัปเดตมาไงพี่ก็เล่นไม่ค่อยเป็นแต่ตอนนี้ตูคล่องแล้ว <laughs> แล้วก็นี่ครับผมคุกโรงเรียนรอติดตามรับชมกันได้เลยครับผมทุกคนโอเคยังไงก็วันนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม